เจ้ากรมข่าวลือ แล้วเราก็รู้แล้วว่าเจ้ากรมข่าวลือก็คือพวกกบฏมุสลิมซึ่งก็หนีไม่พ้นไอ้จอมกบฏเปรมนะครับที่ปล่อยข่าวลือ มันปล่อยมาเพื่ออะไรเพื่อ ทำลายความสามัคคี มันสร้างความแตกแยกโดยการปล่อยข่าวลือทำลายทำให้คนในชาติแตกแยก ทำลายพระพุทธศาสนาทั้งพระทั้งวัด ทำลายสถาบันกษัตริย์ ด้วยข่าวซุบซิบนินทา แล้วมันมีเป็นกระบวนการของมันรับลูกต่อกันเป็นทอดๆแล้วมันปล่อยทุกวี่ทุกวัน ปล่อยมาเป็นเวลา เจ็ดสิบแปดสิบ ปี เห็นไหมครับปล่อยว่าประเทศนี้จะมีแค่รัชกาลที่เก้า เราก็ได้ยินมาแล้วมันมาจากไหนล่ะต้นตอ เห็นไหมครับปล่อยข่าวซุบซิบนินทาสถาบันด้วยเรื่องต่างๆนานาเยอะแยะมากมาย บางทีก็ปล่อยในประเทศบางทีก็ไปปล่อยต่างประเทศ แล้วคนไทยเราก็หลงเชื่อเพราะไม่มีอะไรสนุกกว่าเรื่องซุบซิบ มีจำนวนน้อยครับที่หนักแน่นไม่เชื่อน้อยครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะเชื่อและกลายเป็นเครื่องมือของ กระบวนการนี้ก็คือกลายไปเป็นหนึ่งในคนที่นำข่าวลือนั้นไปบอกต่อต่อต่อและกลายเป็นความสนุกสนานหารู้ไม่ว่าสิ่งที่กำลังทำนั้น เรากลายเป็นส่วนหนึ่งในการทำลายสถาบันกษัตริย์เรากลายเป็นส่วนหนึ่งในการทำลาย พระทำลายพระพุทธศาสนา มันพุ่งเป้าไปที่สามสถาบัน นะครับทำให้คนในชาติแตกแยกเป็นสีทำให้สถาบันกษัตริย์เสื่อมเสีย ทำให้พระพุทธศาสนาดูย่ำแย่ มันไม่เคยปล่อยทำลาย พวกกบฏมุสลิมด้วยกันมันไม่เคยปล่อยทำลายจอมกบฏเปรมเพราะคนที่ปล่อยก็ต้องเป็นไอ้พวกนี้เพราะว่ามันได้ประโยชน์ประโยชน์ตรงไหนล่ะ ก็ในเมื่อโจทย์ของมันต้องการที่จะเปลี่ยนประเทศไทยเป็นสยามดารุสลามมันก็ต้องทำลายสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ทำลายยังไงมันก่อกบฏมาแล้วสิบสี่ครั้งมันก็แพ้ทุกครั้ง คราวนี้มันไม่มันไม่เป็นการก่อกบฏแบบยกกำลังมาแล้ว แต่มันเปลี่ยนยุทธวิธีเปลี่ยนยุทธศาสตร์ ให้คนจำนวนน้อยเอาชนะคนจำนวนมากก็เอาพวกมันเข้ามาอยู่กับพวกเราไปเลย เข้ามาอยู่กับพวกเรากลมกลืนแนบเนียนทำมาเป็นแบบน่ารักน่าสงสารสุดท้ายมันเข้าไปยุแยงตะแคงรั่ว มันเข้าไปอยู่ตรงไหนก็ทำให้คนไทยแตกแยกแม้กระทั่งใน สถาบันทุกสังคมมันเข้าไปแล้วมันทำให้แตกแยก ในเรื่องของการยุแยงตะแคงรั่วในการของการยุให้คนนี้เกลียดคนนั้นให้คนนั้นเกลียดคนนี้แล้วก็ขบวนการปล่อยข่าวมีทั้งบนดินทั้งใต้ดิน มีทั้งในประเทศมีทั้งต่างประเทศ เห็นไหมครับเห็นภาพชัดเลย คือการปล่อยข่าวทำลายเจ้ากรมข่าวลือทำงานแบบขยันมากพวกกบฏมุสลิมมีจุดอ่อนคือมีจำนวนน้อยจึงใช้วิธีหลอกให้คนไทยทำลายชาติไทยของตัวเองอย่างไม่รู้ตัวพวกมันใช้สื่อที่คุมทั้งหมดพวกมันปล่อยข่าวทุกมิติพวกมันใช้กระบวนการใต้ดินพวกมันยุแยงตะแคงรั่วพวกมันใช้ทุกเครือข่ายปล่อยข่าวทำลายทั้งสามสถาบันอย่างเมามันเข้มข้นมาร่วมเก้าสิบปีคนไทยคือเหยื่อของการเสพข่าวที่พวกมันจงใจปล่อยออกมาอย่างไม่รู้ตัวไม่รู้ที่มาที่ไปไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้ากรมข่าวลือคนไทยตกอยู่ในวังวนของข่าวลือมาตลอดเวลาเก้าสิบปีและคนไทยเกือบทุกคนก็กลายเป็นเหยื่อกลายเป็นเครื่องมือของพวกมันโดยไม่รู้ตัวลองมองย้อนกลับไปดูสิครับก็จะเห็นได้ว่ามีข่าวลือมากมายที่ถูกปล่อยออกมาไม่เว้นวันโดยไม่รู้ที่มาที่ไปและหลายๆคนก็พร้อมจะเชื่อกับข่าวซุบซิบนั้น และก็กลายเป็นผู้ขยายข่าวลือนั้นๆไปสู่พรรคพวกเพื่อนฝูงและคนรอบข้างของตัวเองกันเป็นทอดๆและทุกๆข่าวลือนั้นล้วนแล้วแต่สร้างความเสื่อมเสียต่อสามสถาบันหลักของชาติไทยทั้งนั้นกรมข่าวลือได้ผลิตข่าวลือออกมาตลอดระยะเวลา เก้าสิบ ปีและเป็นข่าวลือที่เสื่อมเสียล้วนๆลองคิดดูสิครับว่าสังคมไทยจะรู้สึกอย่างไรต่อพระสงฆ์ต่อสถาบันกษัตริย์และต่อเพื่อนร่วมชาติจนทำให้คำนินทาคำพูดจากข่าวลือกลับมีอิทธิพลเหนือกว่าผลงาน ที่ลงมือทำเสียอีกพระสงฆ์หลายๆรูปมีความดีมีคุณธรรมมากมายสร้างความดีอย่างต่อเนื่องสถาบันกษัตริย์ทำความดีมาอย่างมากมายมีความเมตตาช่วยคนไทยทั้งแผ่นดินผู้นำไทยหลายๆคนอุทิศชีวิตเพื่อประชาชนกลับเสียหายกลับหมดเครดิตกลับถูกตั้งข้อรังเกียจเพียงแค่มีข่าวลือข่าวปล่อยที่ปล่อยออกมาทำลายคนไทยทำลายและคนไทยก็พร้อมจะเชื่อ กลายเป็นว่าทำผลงานแทบตายกลับพ่ายแพ้ต่อน้ำลาย นี่คืออิทธิฤทธิ์ของกรมข่าวลือวันนี้เราชาวพุทธรู้กันแล้วนะครับว่าคือเจ้ากรมข่าวลือ ใครคือเจ้าของกรมข่าวลือแห่งประเทศไทยใครคือผู้ได้รับผลประโยชน์จากการปล่อยข่าวลือทำลายสามสถาบันหลักของไทยอย่างต่อเนื่องมาร่วม เก้าสิบ ปี พวกชาติชั่วกลุ่มนี้ก็คือพวกกบฏมุสลิมที่เปลี่ยนจากการก่อกบฏด้วยกองกำลังมาใช้การปล่อยข่าวลือแทนแต่เป้าหมายไม่เคยเปลี่ยนนั่นก็คือการยึดไทยการทำลายไทยเพื่อเปลี่ยนไทยเป็นรัฐอิสลามจะมีอะไรสนุกและสะใจมากกว่าการยึดประเทศไทยด้วยการหลอกให้คนไทยทำลายสถาบันกษัตริย์ หลอกให้คนไทยทำลายศาสนาพุทธหลอกให้คนไทยแตกแยกกันสุดท้ายคนไทยก็ฆ่ากันเอง มีการปราบม็อบสีแดงยิงกันตายจำนวนมากมายมหาศาลในขณะที่จอมกบฏเปรมยังมีชีวิตอยู่